สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราพบกันอีกแล้วนะคะกับครูปูคนสวยเหมือนเดิมนะคะวันนี้เราพบกันในระดับชั้นป .สาม นะคะวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะหนังสือเล่มนี้เล่มเดิมนะคะ เรามาทบทวนบทเรียนกันก่อนนะคะในเรื่องของการบำรุงรักษาของเล่นและการซ่อมแซมของใช้ส่วนตัวนะคะ ของเล่นของใช้นะคะส่วนใหญ่ก็มักจะชำรุดนะคะเพราะสาเหตุอะไรบ้างนะคะเรามาดูกันนะคะอย่างแรกก็คือเล่นหรือใช้งานผิดวิธีนั่นเองนะคะเช่นทำให้ของเล่นของใช้นั้นตกพื้นนะคะแล้วก็ชิ้นส่วนแตกกระจายหรือว่าการงัดแงะหรือแกะส่วนประกอบต่างๆของของเล่นของใช้นะคะโดยที่เราไม่ได้อ่านหรือว่าดูจากคู่มือเลยนะคะ และต่อมานะคะเล่นหรือใช้งานแล้วไม่เก็บไว้ที่เดิมนั่นเองนะคะอาจจะทำให้ชิ้นส่วนของเล่นของใช้ต่างๆนั้นหายได้ถ้าต้องการให้ของเล่นของใช้ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะคะเราก็ควรที่จะบำรุงรักษาอย่างถูกวิธีค่ะ เราจะบำรุงรักษาของเล่นของใช้อย่างถูกวิธีได้อย่างไรนะคะเราก็ต้องสำรวจชนิดของวัสดุที่ใช้ทำของเล่นของใช้ที่ชำรุดนะคะเพื่อจะได้บำรุงรักษาและซ่อมแซมได้อย่างถูกต้องเหมาะสมนั่นเองค่ะ ควรจะศึกษาคู่มือหรือคำแนะนำการใช้งานนะคะที่บริษัทผู้ผลิตของเล่นของใช้ทำขึ้นมานะคะแนบมากับของเล่นของใช้นั่นเองค่ะเพื่อที่เราจะได้ใช้งานได้อย่างถูกต้องแล้วก็บำรุงรักษาได้อย่างถูกวิธีนั่นเองนะคะ และเราควรจะตรวจสอบลักษณะการชำรุดของของเล่นของใช้นะคะเพื่อจะได้บำรุงรักษาและซ่อมแซมได้อย่างถูกต้องเหมาะสมนั่นเองค่ะ การบำรุงรักษาหรือซ่อมแซมของเล่นของใช้ให้นำกลับมาเล่นและใช้งานได้อีกนะคะเราควรจะคำนึงถึงเรื่องของ การเก็บรักษาอะไหล่ต่างๆนะคะหรือว่าชิ้นส่วนที่ชำรุดนะคะเก็บไว้ให้ดีด้วยนะคะเพื่อจะได้นำมาซ่อมแซมแล้วก็นำมาประกอบใหม่ให้ใช้งานได้เหมือนเดิมค่ะ และในส่วนของความปลอดภัยด้วยนะคะ เราควรใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือในการซ่อมแซมนะคะ ใช้ด้วยความระมัดระวังค่ะ ไม่ควรที่จะหยอกล้อกันหรือว่าเล่นกันนะคะ ขณะที่ใช้วัสดุอุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือในการทำงานนะคะ เป็นการป้องกันอุบัติเหตุนะคะที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ส่วนการใช้วัสดุอุปกรณ์เครื่องมือนะคะ เราก็ควรใช้อย่างประหยัดแล้วก็รู้คุณค่าด้วยนะคะ ใช้เท่าที่จำเป็นค่ะ แล้วก็หมั่นดูแลรักษาซ่อมแซมนะคะ เมื่อเกิดการชำรุดค่ะ เพื่อเป็นการยืดอายุการใช้งานนะคะ ให้ใช้งานได้นานขึ้นค่ะ ในส่วนของเรื่องการทำงานนั้นนะคะ เราควรทำงานด้วยความประณีตละเอียดรอบคอบ แล้วก็ตรวจดูผลงานด้วยนะคะ หากพบข้อบกพร่องนะคะ เราก็ควรที่จะแก้ไขทันทีค่ะ แล้วก็ทำความสะอาดจัดเก็บวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือนะคะ รวมถึงบริเวณที่เราใช้ทำงานด้วยนะคะ จัดเก็บให้สะอาดเรียบร้อยด้วยค่ะ และในส่วนของกระบวนการในการบำรุงรักษาเครื่องมือเครื่องใช้ที่ถูกต้องนะคะ ก็จะมีวิธีการคือใช้ให้ถูกวิธี ใช้ให้ปลอดภัย แล้วก็ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยค่ะ นักเรียนมาดูในเรื่องของประโยชน์ของการบำรุงรักษาของเล่นและการซ่อมแซมของใช้ส่วนตัวกันค่ะ ข้อแรกก็จะเป็นการช่วยยืดอายุการใช้งานของของเล่นของใช้ส่วนตัวนะคะ แล้วก็เป็นการช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อของเล่นของใช้ใหม่ด้วยค่ะ เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ ฝึกนิสัยให้เป็นคนช่างสังเกตละเอียดรอบคอบ ประณีตแล้วก็มีความรับผิดชอบด้วยนะคะ เกิดความภาคภูมิใจที่สามารถบำรุงรักษาของเล่นและซ่อมแซมของใช้ส่วนตัวได้ด้วยตนเองค่ะ นักเรียนมาดูในส่วนของตัวอย่างการบำรุงรักษาของเล่นและการซ่อมแซมของใช้ส่วนตัวค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของการบำรุงรักษาของเล่นก่อนนะคะ ใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ดทำความสะอาดของเล่นพลาสติกค่ะ ในส่วนของการใช้ประแจนะคะ เราจะใช้ประแจขันน็อตที่หลุดออกจากของเล่นนะคะ ให้แน่นเหมือนเดิมนั่นเองค่ะ หรือว่าเราจะใช้กาวร้อนนะคะ ติดชิ้นส่วนของของเล่นที่แตกหักที่ทำจากพลาสติกนะคะ ให้อยู่ในสภาพเดิมค่ะ หรือว่าใช้ไขควงนะคะ ขันสกรู หรือว่าตะปูควงนั่นเองค่ะ ที่หลุดออกจากของเล่นนะคะ ขันสกรูหรือว่าตะปูควงนั้นให้แน่นนะคะ เรามาดูตัวอย่างการซ่อมแซมของใช้ส่วนตัวกันนะคะ ก็จะเป็นการใช้กาวร้อนนะคะ ติดชิ้นส่วนนาฬิกาปลุกนะคะ นาฬิกาปลุกที่เป็นพลาสติกที่แตกหักนั่นเองค่ะ หรือว่าใช้เข็มและด้ายนะคะ ซ่อมแซมเสื้อผ้าที่ด้ายขาด หรือว่าด้ายหลุดนั่นเองค่ะ หรือว่าเราจะซ่อมแซมรองเท้านะคะ โดยใช้กาวยางนะคะ ติดพื้นรองเท้าที่หลุดค่ะ หรือว่าเราจะซ่อมแซมสมุดหนังสือนะคะ เราจะซ่อมแซมอย่างไรนะคะ ก็คือใช้สกอตเทป กระดาษกาว เทปผ้านะคะ ติดสันสมุดหรือหนังสือที่ขาดนะคะ นักเรียนนำใบงานที่ได้รับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมขึ้นมาเลยนะคะ เราจะมาเฉลยใบงานกันค่ะ ก็คือให้นักเรียนอ่านข้อความที่กำหนดให้ แล้วเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องว่าง หน้าข้อความที่เป็นการบำรุงรักษาของเล่นและซ่อมแซมของใช้ส่วนตัว และเขียนเครื่องหมายกากบาทนะคะ ลงในช่องว่าง หน้าข้อความที่ไม่เป็นการบำรุงรักษาของเล่น และซ่อมแซมของใช้ส่วนตัวค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เล่นของเล่นตามคำแนะนำของคู่มือ ข้อนี้ถูกต้องนะคะ ใส่เครื่องหมายถูกเลยค่ะ ส่วนข้อที่สองนะคะ ซื้อหนังสือนิทานเล่มใหม่ เพราะ ปกหนังสือขาด ข้อนี้ ถูกหรือผิดคะ ข้อนี้ตอบผิดนะคะ ก็คือใส่เครื่องหมายกากบาทนั่นเองค่ะ ส่วนข้อที่สามนะคะ เล่นรถบังคับที่ล้อหลุดนะคะ ข้อนี้ถูกหรือผิดคะ คำตอบก็คือผิดนั่นเองค่ะ ส่วนข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่นี้ใช้ไขควงขันสกรูที่หลุดออกจากแขนหุ่นยนต์นะคะ คำตอบข้อนี้ถูกหรือผิด คำตอบก็คือถูกนั่นเองค่ะ ส่วนข้อที่ห้านะคะ ใช้เข็มและด้ายเย็บหูตุ๊กตาหมีที่ขาดนะคะ ข้อนี้ถูกนั่นเองค่ะ เรามาดูข้อที่หกกันต่อนะคะ งัดแงะชิ้นส่วนนาฬิกาปลุก จนเข็มนาฬิกาหลุดนะคะ คำตอบข้อนี้คือผิดนั่นเองค่ะ ส่วนข้อที่เจ็ดนะคะ ใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ดของเล่นพลาสติกค่ะ ข้อนี้ถูกต้องนั่นเองค่ะ ส่วนข้อที่แปดนะคะ ทิ้งกล่องใส่ดินสอที่ฝากล่องหักลงในถังขยะค่ะ ข้อนี้ถูกหรือผิดคะ คำตอบก็คือผิดนั่นเองค่ะ ส่วนข้อที่เก้านะคะ เก็บของเล่นที่ชำรุดนำไปบริจาคค่ะ ข้อนี้ผิดนั่นเองค่ะ ส่วนข้อที่สิบนะคะ ใช้กาวยางติดพื้นรองเท้าที่หลุดนะคะ คำตอบข้อนี้คือถูกต้องนั่นเองค่ะ เรามาดูใบงานกันต่อเลยนะคะ ประโยชน์ของการบำรุงรักษาของเล่นและการซ่อมแซมของใช้ส่วนตัวนะคะ มีอะไรบ้างนั้นนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือช่วยยืดอายุการใช้งานของของเล่นของใช้ส่วนตัวค่ะ ข้อที่สอง ประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อของเล่นของใช้ใหม่ ข้อที่สาม เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ข้อที่สี่ ฝึกนิสัยให้เป็นคนช่างสังเกต ละเอียด รอบคอบ ประณีต และรับผิดชอบ ข้อที่ห้า เกิดความภาคภูมิใจที่สามารถบำรุงรักษาของเล่นและซ่อมแซมของใช้ส่วนตัวได้ด้วยตนเองค่ะ วันนี้นะคะ ครูมีการบ้านให้นักเรียนสองหน้านะคะ นักเรียนนำหนังสือการงานอาชีพนะคะ แบบฝึกหัดนะคะ เล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วเปิดไปที่หน้าที่ สี่สิบแปด ค่ะ และโจทย์บอกว่า ข้อที่หนึ่ง นักเรียนวาดภาพและระบายสีของเล่นของตนเองที่เคยชำรุดมาหนึ่งชนิด ลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วตอบคำถามค่ะ ข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ของเล่นที่นักเรียนวาดภาพคืออะไรนะคะ ก็คือสิ่งที่นักเรียนวาดนั้นคืออะไรคะ ของเล่นที่นักเรียนเคยเล่นแล้วชำรุดนั่นเองค่ะ หนึ่งจุดสอง ค่ะ ส่วนใดของของเล่นที่เกิดการชำรุด หนึ่งจุดสาม นักเรียนจะซ่อมแซมของเล่นที่ชำรุดได้อย่างไร หนึ่งจุดสี่ การซ่อมแซมของเล่นด้วยตนเอง แสดงถึงการมีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ข้อใดนะคะ ก็จะมีให้เลือกคือ มีวินัย อยู่อย่างพอเพียง แล้วก็รักความเป็นไทยนั่นเองค่ะ นักเรียนเลือกเพียงหนึ่งข้อเท่านั้นนะคะ นักเรียนมาดูแบบฝึกหัดหน้าสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็คือหน้าที่ สี่สิบเก้า ค่ะ หน้าที่ สี่สิบเก้า นะคะ ข้อที่สอง นักเรียนสังเกตภาพของเล่นของใช้ที่ชำรุด แล้วตอบคำถามโดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องว่างหรือช่องสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ หน้าข้อความที่ถูกต้องนะคะ สองจุดหนึ่ง นะคะ นักเรียนดูภาพนี้นะคะ แล้วก็มาดูคำถามข้อหนึ่งย่อยค่ะ ของเล่นชำรุดอย่างไรนะคะ ข้อความแรก ชิ้นส่วนของของเล่นแตกหัก ข้อความที่สอง สกรูที่ใช้ยึดชิ้นส่วนหลุดออกมานะคะ ส่วนข้อสองย่อย นักเรียนจะซ่อมแซมของเล่นนี้อย่างไรนะคะ ข้อความแรกใช้ไขควงขันสกรูยึดชิ้นส่วนของของเล่นให้แน่น ข้อความที่สอง ใช้กาวติดชิ้นส่วนที่หลุดออกมานะคะ ส่วนข้อ สองจุดสอง นะคะ นักเรียนสังเกตภาพนี้นะคะ หนังสือเป็นอย่างไรนะคะ ข้อที่หนึ่งย่อย ของใช้ในภาพชำรุดอย่างไรนะคะ ข้อความแรก ปกหนังสือฉีกขาด ข้อความที่สอง สันหนังสือฉีกขาด ส่วนข้อสองย่อยนะคะ นักเรียนจะซ่อมแซมของใช้นี้อย่างไร ข้อความที่หนึ่ง ใช้เทปผ้าติดที่ปกหนังสือ เพื่อความทนทาน ข้อความที่สอง ใช้เทปใสติดเพื่อไม่ให้ปิดบังข้อความบนหนังสือนะคะ บนปกหนังสือนะคะ ขอโทษค่ะ อ่านผิดนิดนึงนะคะ ก็คือใช้เทปใส ติดเพื่อไม่ให้ปิดบังข้อความบนปกหนังสือค่ะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของแบบฝึกหัดวันนี้นะคะ นักเรียนทำให้ครบแล้วก็ทำให้เสร็จนะคะ วันนี้ครูปูสอนจบแล้วนะคะ ก็ขอให้นักเรียนดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองดีๆนะคะ วันนี้ครูปูไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ